สวัสดีค่ะ ชาวบ้านแห่กราบไหว้ขอพรองค์สมเด็จพระนเรศวร ช่วยปกป้องคุ้มครองทหารไทยแคล้วคลาดปลอดภัย สุพรรณบุรี ชาวบ้านวัดมะนาวแห่กราบไหว้หลวงพ่อโบ้ย ขอพรองค์สมเด็จพระนเรศวร หลั่งน้ำทักษิโณทก ช่วยปกป้องคุ้มครองทหารไทยแคล้วคลาดปลอดภัย เหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด ที่วัดมะนาว ตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี บริเวณตำหนักประกาศอิสรภาพสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้มีชาวบ้านตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ได้เดินทางมากราบไหว้สักการะองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งกำลังใจให้คุ้มครองทหารกล้าประเทศไทย แคล้วคลาดปลอดภัยอันตราย จากการสู้รบเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา หวังส่งกำลังใจให้แนวหลังถึงแนวหน้า ขอบคุณทหารไทยที่ช่วยปกป้องผืนแผ่นดินไทยและประชาชนไทย นายเอกชัยบรรจงขจรบุญอดีตผยบหมู่หนึ่งตำบลทับตีเหล็กกล่าวว่าตนเป็นชาวบ้านที่นี่ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดวันนี้จึงได้เดินทางมาที่วัดมะนาว ได้มากราบไหว้หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว พร้อมขอพรองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่พระตำหนักประกาศอิสรภาพสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดมะนาว เพื่อขอให้ท่านช่วยปกปักรักษาคุ้มครองทหารกล้าที่อยู่ชายแดน ขอให้ทุกท่านจงปลอดภัยรอดพ้นจากภัยอันตราย รวมถึงชาวบ้านชายแดนให้ปลอดภัย ขอส่งกำลังใจให้และขอบคุณทหารไทยที่รักษาผืนแผ่นดินไทยและคนไทยให้ปลอดภัย ด้านนางจสิตา สอบต.หมู่สอง ตำบลทับตีเหล็กเปิดเผยว่าวันนี้ตนได้เดินทางมาที่วัดมะนาว มาไหว้ขอพรจากองค์สมเด็จพระนเรศวร ขอให้ท่านคุ้มครองพี่น้องทหารของเราทุกคนและพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดน ให้อยู่รอดปลอดภัยไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้อ ตอนนี้ติดตามสถานการณ์ตลอด ส่งกำลังใจให้ทุกช่องทางที่ทำได้ ขอให้ทหารและประชาชนชายแดนปลอดภัย ทุกท่านสวดมนต์ภาวนาให้ทุกวัน ด้านนางสาวธนัทพรเกตแก้ว ชาวบ้านหมู่หนึ่ง ตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ได้กล่าวว่าวันนี้ตนก็เดินทางมาขอพรจากองค์พระนเรศวรมหาราช ที่วัดมะนาวแห่งนี้ตั้งใจมาขอพรให้ทหารไทยและประชาชนปลอดภัยจากภัยอันตราย ขอส่งกำลังใจให้แคล้วคลาด ด้านพระครูสิริวรธรรมาภินันท์ เจ้าอาวาสวัดมะนาวเปิดเผยว่าขณะนี้ที่วัดมีบรรดาชาวบ้านในตำบลทับตีเหล็กเดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวมากราบไหว้ขอพรสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภายในพระตำหนักศาลาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในวัดมะนาวเพื่อขอให้คุ้มครองปกปักรักษาทหารกล้าและชาวบ้านที่อยู่ชายแดนให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงในเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาขณะนี้โดยชาวบ้านส่วนใหญ่เดินทางมาที่วัดในช่วง สามสี่ วันนี้มากโดยขอให้ทางวัดเปิดพระตำหนักองค์สมเด็จพระนเรศวรเพื่อขอพรให้ทหารเนื่องจากตำแหน่งแห่งนี้ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ดีตั้งใจจะเปิดให้เข้าชมต้นปี หกเก้า แต่เนื่องด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทางวัดจึงได้เปิดให้ชาวบ้านเข้ามากราบไหว้ขอพรเพราะถือว่าเป็นเรื่องดีทุกคนที่มาไหว้องค์สมเด็จพระนเรศวรเพราะอยากส่งกำลังใจให้ทหารไทยและประชาชนในพื้นที่ชายแดนปลอดภัยจากภัยอันตรายจากเหตุการณ์ครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีสำหรับองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่พระตำหนักประกาศอิสรภาพสมเด็จพระนเรศวรแห่งวัดมะนาวได้สร้างขึ้นเมื่อปี หกห้า โดยคณะกรรมการวัด ผู้นำชุมชนชาวบ้านและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันสร้างขึ้นใช้เวลากว่า สาม ปี ซึ่งเป็นองค์รูปหล่อเหมือนองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหล่อทองเหลืองขนาดใหญ่หลั่งน้ำทักษิโณทกกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร สูง สามจุดห้า เมตร ขึ้นสถิตณพระตำหนักประกาศอิสรภาพ โดยองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลั่งทักษิโณทกจะเห็นได้ว่าทักษิโณทกคือน้ำที่ใช้ในการบำเพ็ญพระราชกุศลใช้กรวดหรือใช้ในการหลั่งเพื่อแสดงว่ามอบให้เป็นสิทธิขาดดังนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงทำพิธีหลั่งทักษิโณทกให้แก่เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ประกาศอิสรภาพเป็นสัญลักษณ์แสดงคำมั่นและประกาศแก่แม่ธรณีให้เป็นพยานรับรู้ว่าไม่ยอมขึ้นกับหงสาวดีอีกต่อไปสำหรับประชาชนที่จะเดินทางมากราบไหว้ขอพรองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่วัดมะนาวสามารถเดินทางมาได้โดยให้แจ้งกรรมการวัดหรือเจ้าหน้าที่วัดเพื่อให้เปิดเข้าชมไหว้สักการะขอพรได้ทุกวันขอบคุณข่าวสดค่ะ